แกนี้เล่นไงอะเออมันเล่นไงวะเล่นไงวะ หลังจากที่หยุดทำการ์ดนี้เล่นไงไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะรอให้การ์ดตก type ไปนะครับ แล้วก็รอให้การ์ด EX เข้ามาอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ ถึงจะกลับมาทำนะครับ และตอนนี้นะครับการ์ด EX ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ มิไรดอน EX นะครับว่าที่ meta เอ่อ meta อีก deck หนึ่งละกันนะครับ ไม่ใช่ meta สูงสุดนะฮะแต่ว่าก็เป็นอีก meta หนึ่งนะครับที่หลายๆคนน่าจะเอาไปเล่นเอาไปใช้แข่งกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูdetail การ์ดกันครับผม มิไรดอน EX นะครับ เป็นโปเกมอนพื้นฐานนะครับ ประเภทไฟฟ้า HP สองร้อยยี่สิบ ค่าหนี หนึ่ง แพ้ต่อสู้แล้วก็ไม่มีต้านทาน ความสามารถนะครับแทแดบ unit นะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับใน turn ฝั่งเรานะครับ เลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานประเภทไฟฟ้าได้สูงสุด สอง ใบจาก deck เรานะครับ มาวางบน bench แล้วสับการ์ด ความสามารถนี้นะครับ สามารถดึงมิไรดอน EX นะครับจาก deck อีกตัวหนึ่งมาวางได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ความสามารถมิไรดอน EX อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาวางนะครับ ดึงอีก สอง ตัวจาก deck ขึ้นมาได้ เพื่อเป็นการ set board ใน turn แรกนั่นเองนะครับผม ก็เป็นทั้งตัวตีแล้วก็เป็นตัว support ด้วยนะครับสำหรับมิไรดอน EX นะ ส่วนท่าโจมตีนะผมใช้ สอง จี้ไฟฟ้า หนึ่ง จี้ใสนะครับ Photon Blaster นะครับตี สองร้อยยี่สิบ turn ถัดไปของฝ่ายเรานะครับโปเกมอนนี้จะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้ ก็จะตี turn เว้น turn นั่นเองนะครับ มาคราวนี้เรามาดูว่ามิไรดอน EX เนี่ยเอาไปใช้กับการ์ดอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยมิไรดอนนะครับผมเป็นประเภทไฟฟ้าเนาะซึ่งโปเกมอน support ประเภทไฟฟ้าเนี่ยก็มีตัวหนึ่งที่ยืนพื้นมาเลยก็คือโมโคโคที่มีความสามารถดึงจี้ไฟฟ้าจากหลุมนะครับมาติดโปเกมอนบน bench เราได้หนึ่งครั้ง ก็สามารถวนจี้ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวมิไรดอนเนี่ยเมื่อเขาตีแล้วเนี่ย turn ถัดไปเขาจะตีไม่ได้เนาะเขาก็ต้อง retreat ลงมาแล้วเอาตัวใหม่ขึ้นไปใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ใช้ความสามารถโมโคโคนะครับเอาจี้ไฟฟ้าที่ใช้ retreat อะเข้ามาติดอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เป็นการตีวนไปเรื่อยๆ แล้วก็นอกจากโปเกมอนแล้วเนี่ยยังมีไอเทมใหม่นะครับที่ออกมาพร้อมกันในบล็อกมิไรดอนนะครับก็คือ ปืนไฟฟ้านะครับ Electric Generator นะครับผมที่เป็นการ์ดไอเทมซึ่งหมายความว่าเราสามารถใช้ปืนไฟฟ้าเนี่ยได้กี่ใบก็ได้ใน turn เดียวเอฟเฟกของเขาเนี่ยก็คือเมื่อใช้แล้วเนี่ยเปิด top deck ของเรา ห้า ใบ เราสามารถเอาจี้ไฟฟ้าที่อยู่ในนั้นน่ะสูงสุด สอง ใบนะครับมาติดโปเกมอนไฟฟ้าที่ bench เราได้ตามชอบ ก็เป็นตัวเร่งจี้อีกทางหนึ่งนะครับนอกจากโมโคโค อ่าเราก็จะมาพูดถึงโปเกมอนอื่นๆนะครับที่สามารถเล่นได้ เริ่มต้นกันที่ไลโควีนะครับผมไลโควีเนี่ยเขามีความสามารถถ้าหากว่าอยู่ตำแหน่งต่อสู้สามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ แล้วถ้าโจมตีเขาเนี่ยใช้ สอง จี้นะครับผมตีตาม bench ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ bench เรานะครับคูณ ยี่สิบนะครับแล้วเขาก็มี base อีก ยี่สิบ รวมกันเท่าไหร่ก็นับไปตัวละยี่สิบนะครับก็สามารถเอามาใช้เล่นได้นะครับหรือว่าจะเป็นเลนโทล่า V ที่มีความสามารถในการเมื่อตีแล้วเนี่ยเราสามารถดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะแล้วก็เลือกเทรนเนอร์หนึ่งใบนะครับในนั้นน่ะทิ้งได้เลยนะครับเป็นการ control นิดๆนะครับหรือว่าจะใช้ท่าที่สองเขาก็ได้นะครับตีแล้วก็สามารถทำให้เขาติดช้าได้เพียงแค่ทิ้ง Energy สอง ลูกนะครับที่เขาลงตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถทำ big damage ได้นะครับก็คือไลชูวีในท่าที่สองของเขานะครับในการทิ้งจี้ไฟฟ้าที่อยู่บนกระดานฝั่งเรากี่ใบก็ได้นะครับตามที่ชอบเลยทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับแล้ว damage จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่ทิ้งคูณหกสิบนะครับทิ้งห้าลูกก็สามร้อย หกลูกก็สามร้อยหกสิบก็สามารถน็อกตัวใหญ่ๆพวก วี แม็ก ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นหนึ่งแนวนะครับผมแล้วก็จะมีอีกแนวหนึ่งนะครับที่เป็นการ boost damage ให้กับมิไรดอนไปเลยรวมถึงโปเกมอนพื้นฐานตัวอื่นๆด้วยเพราะว่าเราจะใช้ความสามารถของเรจิเอริคิ วี แม็ก เมื่อมีเขาบนกระดาน damage ของท่าต่อสู้ของโปเกมอนพื้นฐานของเรานะครับทำกับตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะบวกขึ้นอีกสามสิบนะครับผมถ้าหากว่าเขามีสามตัวก็บวกไปเก้าสิบมิไรดอนตีสองร้อยยี่สิบบวกเก้าสิบเป็นสามร้อยสิบอันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับในการ boost damage ให้กับตัวโจมตีของเรานะครับก็เลือกเล่นได้เลยว่าจะเล่นแบบว่าแนว boost damage แบบโจมตีหนักๆไปเลยอย่างเรจิเอริคิ วี แม็ก ก็ได้หรือว่าจะเป็นการโจมตีวนไปเรื่อยโดยใช้ความสามารถของโมโคโคในการดึงจี้เข้ามาติดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วแต่หรือถ้าใครต้องการแบบรักพี่เสียดายน้องนะครับก็ลองเอาไป adapt adapt ได้ในการจัดทั้งเอริคิ วี แม็ก กับโมโคโครวมกันใน deck เดียวกันเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมมันมีวิธีดัดแปลงได้ตามสะดวกนะครับผมซึ่งผมก็เอามาพูดให้ฟังกันในสองรูปแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็ลองเอาไปจัดจัดกันดูแล้วกันนะครับ
และนี่คือตัวอย่าง list การ์ดครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ